ด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยรักให้ทุกผู้คน ด้วยหัวใจที่ก่อเป็นกายให้พร้อมสู้ทน ขอแค่เพียงได้คลายความทุกข์ในใจให้ใคร สักคน คอยเป็นดังทานน้ำฉโลมให้ชื่นใจ ด้วยหัวใจที่ปรารถนาเสาะหาเรื่องราว ด้วยหัวใจที่อยากสะท้อนให้เห็นภาพเงา เพื่อทุกคนได้มีความฝันในวันที่เจอ ความเหงา เติมพลังชีวิตให้เป็นแรงใจ ล้านถ้อยคำยังน้อยไป หากจะใช้แทนคุณความดีจากในทุกนาทีที่เธอได้สร้างเอาไว้ เหมือนดวงดาวคอยเฝ้ารอ ไม่เคยท้อจะทอประกายส่องให้ฟ้าเรืองรองแพรวพรายในคืนไร้จันทร์
ครับสวัสดีครับผมนายอภิชัย ทำมานผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต1ครับในวันนี้นั้นรู้สึก ยินดีและก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาส มาพบปะพูดคุยกับทาง เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับของพวกเราชาวสพป.นครพนมเขต1นะครับตั้งแต่ผมมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต1นะครับ ก็รู้สึกว่าผมได้รับการต้อนรับนะครับอันอบอุ่นนะครับจากพี่น้องชาวนครพนมเขต1ของพวกเรานะครับไม่ว่าจะเป็น ข้าราชการในสำนักงานหรือว่าท่านผู้บริหารโรงเรียนแล้วก็คณะครูที่อยู่ในโรงเรียนนะครับผมได้มีโอกาสออกไปพบปะพูดคุยกับ ท่านผู้บริหารโรงเรียนและก็คุณครู นะครับในแต่ละโรงเรียนนั้นไปเห็นสภาพนะครับความเป็นอยู่และก็ความการตั้งอกตั้งใจในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับให้กับเด็กนักเรียน ตรงนี้เป็นความภาคภูมิใจนะครับของผมที่ผมได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับหรือว่าเป็นฟันเฟืองหนึ่งในการขับเคลื่อน พัฒนาคุณภาพการศึกษาของนครพนมเขตหนึ่งพี่น้องชาวนครพนมเขตหนึ่งนั้น ให้ความรักความเอื้ออาทรและก็ให้ความร่วมมืออย่างดียิ่งเลยนะครับไม่ว่าจะจัดกิจกรรมหรือว่าจัดงานอะไรเกิดขึ้นนะครับทั้งท่านผู้บริหารโรงเรียนและก็คุณครูนั้น จะร่วมไม้ร่วมมือนะครับ มาช่วยกันในการจัดงานจนสำเร็จนะครับรุ่ล่วงไปด้วยดี โดยเฉพาะพี่น้องนะครับชาวนครพนมเขตหนึ่งที่อยู่ในสำนักงานนะครับ การที่พวกเราอยู่ด้วยกันนั้นบางครั้งนะครับก็จะ มีการกระทบกระทั่งกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำพูดหรือว่าการกระทำนะครับ ตรงนี้ ผมก็ต้องขออภัยนะครับกราบขออภัย นะครับ เพื่อนๆน้องๆนะครับ ที่ทำให้บางครั้ง อาจจะทำให้พวกเรานั้นไม่มีความสบายใจหรือว่าไม่สบายใจในการทำงาน หรือว่าการปฏิบัติงานในหน้าที่นะครับ ซึ่งในเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นนะครับ ผมไม่มีความตั้งใจหรือว่าไม่มีเจตนานะครับ ที่จะทำให้พวกเรานั้นลำบากใจหรือว่าไม่สบายใจนะครับ ผมต้องขอกราบขออภัยพวกเราไว้ด้วยนะครับ และในโอกาสที่จะเกษียณอายุราชการไปนะครับ ในวันที่ 30 กันยายนที่จะถึงนี้นะครับ ผม บอกพวกเราอยู่ตลอดเวลาว่า ผมจะไม่ฝากอะไรนะครับเป็นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการทำงาน หรือว่าจะเป็นในส่วนของข้อคิดนะครับ ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมได้กระทำนะครับ แล้วก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วนะครับ ถ้าท่านเห็นว่าตัวไหนที่เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ เป็นเยี่ยงอย่างได้ ก็ขอให้ท่านนะครับได้นำไป ปรับใช้หรือว่าไปใช้นะครับ แต่ถ้าส่วนไหนที่ท่านเห็นว่า เป็นส่วนที่ ไม่ถูกต้องหรือว่าไม่ดีงามนะครับ ผมก็ขอรับไว้นะครับ แต่เพียงผู้เดียวนะครับ แล้วก็ในโอกาสที่ผมจะเกษียณอายุราชการไปนะครับ ผมก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทั่วสากลโลก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเรานั้นเคารพนับถือนะครับ อันมีองค์พระธาตุพนมอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ องค์พญาศรีสัตนคราชนะครับ ตลอดจน พระบารมีนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับ ตลอดทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ จงดลบันดาลให้ เพื่อนๆนะครับ พี่น้องของพวกเราชาวนครพนมเขต 1นั้นจงมีแต่ความสุขความเจริญนึกคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงนะครับพร้อมที่จะต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นนะครับขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน นะครับสุดท้ายก็ขอให้มีแต่โชคดีแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปครับสวัสดีครับ
ล้านถ้อยคำยังน้อยไป หากจะใช้แทนคุณความดีจากในทุกนาทีที่เธอได้สร้างเอาไว้ เหมือนดวงดาวคอยเฝ้ารอ ไม่เคยท้อจะท้อประกายส่องให้ฟ้าเรืองรองแพรวพรายในคืนไร้จันทร์ ส่องให้ฟ้าเรืองรองแพรวพรายในคืนไร้จันทร์ ส่องให้ฟ้าดูงาม ด้วยแสงในใจของเธอ ล้านถ้อยคำยังน้อยไป หากจะใช้แทนคุณความดีจากในทุกนาทีที่เธอได้สร้างเอาไว้ เหมือนดวงดาวคอยเฝ้ารอ